สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้ว สอบผ่านกันไหมครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่ 125 272 2 ตัวล่าง 09 ทุกท่าน มาครับ มาดูแนวทางที่อาจารย์ให้เข้ากันเนาะ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดหน้านะครับ งวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดซังคนขี้ตั๋ว เลขกำลังวันพฤหัสของอาจารย์นั้นมี 27 ทุกท่าน มาเป็นตัวกลับนะครับ หวยออก 27209 ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดบนนะครับ 2 ตัวบนของแอดเก้ แนวทางของอาจารย์มี 27 ทุกท่าน มาเป็นตัวกลับเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของใบแอดเทพ แนวทางของอาจารย์มี 27 ทุกท่าน 27 เข้า 2 ตัวบนมาเป็นตัวกลับนะครับ ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียว ใบนี้จะเป็นแนวทางของข้าวปั้น ข้าวปั้นเข้าชุด 3 ตัวอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็คือ 227 นะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ หวยออก 272 ตามต่อนะครับ คู่โต๊ด 3 ตัวบน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางล่างบนน่ารักของอ้วนโคราช แนวทางของอาจารย์มี 90 ทุกท่าน 90 ลงไปล่าง ต่อมาครับ แนวทางของแอดทะเลใจ แนวทางของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยทุกท่าน ส่วนข้อมูลบนของอาจารย์มี 72 นะครับ ตรงๆ ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็มี 09 ตรงๆ ทุกท่าน 27209 ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ ตามต่อทุกท่าน แนวทางของแอดทะเลใจ ถัดมาแนวทางของแอดบอลคนหนุ่มเหนือ แนวทางของแอดบอลก็เข้านะครับ เข้าเป็นชุดรองทุกท่าน ชุด 2 ตัวของอาจารย์นั้นมี 72 72 ขึ้นไปบนตรงๆ นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราด แนวทางของอาจารย์มี 27 ทุกท่าน 27 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมาลีนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวล่าง แนวทางของอาจารย์มี 09 ทุกท่าน 09 ใบนี้แนวทางของนาอ้วน แนวทางนาอ้วนมี 27 นะครับ ทุกท่าน 27 ขึ้นไปบนเนาะ ข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ มี 729 ประมาณนี้ทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกริดนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวบนตรงโต๊ด แนวทางของอาจารย์มี 72 ทุกท่าน เข้า 2 ตัวบนตรงๆ แนวทางของบายแอดเทพ ชุดนี้ก็เข้านะครับ แนวทางของอาจารย์มี 27 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยลา แนวทางของแอดเอื้อยเข้าล่างนะครับ ทุกท่านล่าง ชุดเน้นของอาจารย์มี 09 ทุกท่าน 09 ในส่วนข้อมูลบนของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสวนแตง แอดสวนแตงมี 09 ทุกท่าน 09 อยู่ตรงนี้ ลงไปล่างเนาะ หวยออก 272 09 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง แนวทางของอาจารย์มี 09 ตรงๆ ทุกท่าน ตรงนี้เลยนะครับ ตรงๆ เป๊ะๆ กันเลยทีเดียวเชียว แนวทางของแอดนางฟ้าน้อย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลบนของอาจารย์มี 72 ทุกท่าน 72 ตามต่องวดใหม่นะครับ แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยายผา ผาสวรรค์บรรเลงเลข แนวทางคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มี 27 แล้วก็มี 90 แนวทางของแอดตีน้อยกระดานดำก็เข้านะครับ ทุกท่านเลขเด่นของอาจารย์เข้า 2 ตัว มี 0 ลงไปล่าง ส่วนเลขชุดไม่มี 09 นะครับ อีกตัวหนึ่งครับเด่น 2 แนวทางเลขชุดของอาจารย์นั้นมี 27 นะครับ เข้าบนอยู่ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดแมงปอก็เข้าทุกท่านงวดนี้มี 27 นะครับ 27 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือสั่งฟ้า แนวทางของอาจารย์มี 09 ตรงๆ ทุกท่าน 09 ตรงๆ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดโยนะครับแอดมินโย แนวทางของอาจารย์มี 72 ทุกท่าน เลขวิ่งบนของอาจารย์มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มี 7 กับ 2 เลขชุดของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็ 732 ใบนี้โครงสร้าง 2 ตัวบนล่างของสนโพดำแนวทางของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มี 09 แล้วก็มี 72 เข้าตรงๆทั้ง 2 ชุดเลยทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้เข้าเนาะไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดหน้า ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ